สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง กับช่องไอซ์ชัยนาทนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อโอสองหน้านะครับทันตัว หลวงพ่อโอวัดหางน้ำหนองแขมนะครับอำเภอหนองหล่มจังหวัดชัยนาทนะ เป็นรูปถ่าย สองหน้า ประมาณปี 2506 นะครับ ส่วนมากก็เจอไม่สวยนะครับเจอแล้วไม่ค่อยสวยนะอันนี้สภาพสวย หน้าหลังนะเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท คะแนนวัดประสาทปี 06 นะครับ คะแนนวัดประสาทปี 06 สมเด็จคะแนนวัดประสาทปี 06 มี2องค์นะฮะเอาองค์ละ400นะครับ400 บาท พิมพ์มาตรฐาน25พุทธศตวรรษนะครับอันปาก้า400 บาทนะครับสวยๆเลย400 บาท25พุทธศตวรรษปี 2500 นะครับ400 บาท สมเด็จเยือนอินเดียปี 19 นะครับหลวงปู่โตะ วัดประดู่ชิมพี เยือนอินเดีย หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับ พระผง สวยมากนะครับดิงข้างหลังนี่สวยมากออกแบบ เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท หลวงปู่เอี่ยมนะครับเลี่ยมกรอบเงิน ปี 15 นะครับวัดโคนอนกระไหลทองกรรมการ พร้อมกรอบเงินนะฮะ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ปกหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญเนื้อนวะนะพร้อมซองเดิม พระพีกๆเนี่ยพันกว่านะครับปกนี้เอา600นะฮะ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ600 บาท หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับบล็อกสายฝนนิยมนะฮะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญบล็อกสายฝนนิยม พระสวยเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับเอา 2,000 บาทนะ ขาดทุนให้นะ 2,000 บาท ปิดตามหาลาภหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ ปิดตามหาลาภเนื้อนวะ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม 1,500 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ พระชัยหลังช้างมา หลวงพ่อฤาษีดำร่วมเสก300 บาท พระผงปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ พร้อมฝังแร่โลหิตนะ อาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงปู่เจ้าสมิงพราย เอา800 บาทนะครับ800 บาท เหรียญปิดตาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ ปิดตาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเนื้ออัลปาก้า700 บาทนะครับ700 บาท สมเด็จเนื้อตะกั่วนะครับ วัดตะล่อมนะปี17นะหลวงปู่โตปลุกเสก เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท สภาพผิวหิ้งนะฮะผิวหิ้ง 1,000 บาท เหรียญเก่านะครับเหรียญ พระพุทธชินราชวัดเศวตฉัตรนะครับเนื้อทองแดงไกลทองปี2469จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ พร้อมบัตรรับประกัน1ใบนะค่าใช้จ่ายในการเอาบัตรก็เป็นพันแล้วนะฮะ กว่าจะได้บัตรแต่ละใบ เอา1,100นะครับ1,100ไวๆเลย1,100หลวงปู่แหวนมีอยู่4เหรียญนะครับทันตัวทุกเหรียญ เอา6ไม่ใช่ดิ700นะเอา700 บาท หลวงปู่แหวน700 บาท4เหรียญ700 บาท แล้วก็ เหรียญหลวงพ่อ หลวงปู่ผางครึ่งองค์นะสร้างเปิดโรงพยาบาล เหรียญมีชีวิตหลวงปู่ผางนะเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะเหมือนองค์จริงมากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ700 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ คุณแม่กองไพ่นะครับคุณแม่ไพ่กองทองนะครับปี21คุณแม่ไพ่กองทองปี21เหรียญ แจกงาน ศพของหลวงพ่อบุญมีนะครับคุณแม่กองไพ่เนี่ยเป็นโยมแม่นะของ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็ทำเป็นพระออกมาแจกงานนะครับ ไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอ เอา 2,000 บาทนะครับผิวมะขามเปียก 2,000 บาท เคยขายได้ถึง 4,500 นะทั่วพีคเอา 2,000 บาทใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ